สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรส่องมุมJapanค่ะ วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆไปดูการทำทาโกยากิระดับโปรของร้านกินดะโกะที่ขึ้นชื่อร้านทาโกยากิอันดับ1ของญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทานทาโกยากิด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิป เพื่อนที่เข้ามาเม้นเดี๋ยวแพรจะตามไปตอบทุกบ้านนะคะ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาติดตามอีก3วันแพรจะไปหานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ